วีดปั้ง
วีดปั้งนะทุกคน
อันนี้วีดโป้ง
อันใหญ่ อันใหญ่ก็มีนะทุกคนอู้อู้
ซุปไปนี่ถอยไกล
สองอันพร้อมกันวีดบ้าง วีดปั้ง
ไป
อุ้ยกี่อันอะสี่อันเหรอทุกคน
HarpHi TV HarpHi TV
สองอย่างมีสองอย่าง
อ่ะสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาเจอกันกับคลิปที่เราจะมาเล่นวีดอย่างเดียวนะจ๊ะวีดอะไรนะวีดโป้ง
มันมีสองอย่าง
ฮะ
อันนี้ซุปโป้ง
ไม่ใช่มันมีชื่ออยู่จรวดแตก เออเออ
บ้านเราเรียกว่าซุป ซุปโป้ง เพราะว่าเวลาตอนมันจะขึ้นมันยัง
อ๋อเหรอซุปโป้ง
ใช่ แต่อันนี้มันจะดังนี่อันนี้อันนี้นี่อันนี้แกะมาดู
เออ อันนี้ อันนี้คือวีดโป้งอ่านมาอยู่
อันนี้นี่ดู อ่า
วีดโป้งหรือวีดปั้งนี่แหละ
วีดปั้งอะไร
อะไรนะ
วีดปั้งอะไรวีดปั้ง
อันนี้อันนี้อะไรวีดโป้งใช่ไหมอันเล็ก
ไม่ไม่ วีดปั้ง
วีดปั้งนะทุกคน
อันนี้วีดโป้ง
อันใหญ่ อันใหญ่ก็มีนะทุกคนนี่จ้ะ อ่ะ นี่ขยับมานี่มา เราจะมาลองแล้วนะจ๊ะแต่หึ
เอาเอาซุปก่อนเอาซุปก่อน
ฮะ
ลองซุปก่อน
อ่ะ อันนี้คือที่
อันนี้คือฐานจุด
ฐาน อันนี้คือฐานของเราเดี๋ยวเราจะตั้งในนี้ละกันนะจ๊ะ
เห็นไหม
อุ้ยไปคนละทางเลยอ่ะ
ไม่มีเสียง
แล้วไม่มีเสียงด้วยอ่ะทุกคนเอาหน้าออกดิอู้อู้
โอ้
โอ้
แล้วนี่ถอย
ตอนนี้ถอย
โอ้
อะไรนะ อันนี้อะไรวีดตั้งเหรอ
ไม่ซุป ซุปไปนี่ถอยไกลโอ้
สามเหรอ อุ้ยทันไหมอ่ะสามอ่ะ ไม่ทันหรอก ได้อันเดียว
โอ้
ทันไหม
อ่าค่อยๆ เฮ้ยอ้าวมา ทีนี้วีดปึ้ง
อ๋อเมื่อกี้ซุป
ทีนี้จะเป็นวีด
เมื่อกี้ซุปปั้ง อันนี้วีดปั้ง โอ้ย
เป็นวีดถอย
ถอยวีดวีดถอย
ถอยกันนี่ถอย น่า
อาวีดวีดมาวีด
จะนี่ถอยจะนี่วีดแล้ว
สองอันพร้อมกันวีดบ้าง วีดปั้ง อ้าวแล้วอีกอันอ่ะอย่าเพิ่งนะ มันล้ม อีกอันมันล้ม ล้มปะ <laughs> โอ้ยยังไง เมื่อกี้มันไปด้วยกันเหรอ
วีดโป้งเฉย
เอาไม่ใช่สองเสียงเหรอ วิดปั้งเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่ดังหึอุ้ย โอ้ย
ทำไมมันต่ำจังอ่ะ
เออทำไมมันต่ำ
ถอย
อะไรอ่ะ
บีเปิ้ง
โอ้ย
ที่มันมันเหมือนเดิม
เอาวีท เอาแล้วไอ้สองเสียงเราหมดแล้วเหรอ
เหลืออย่างเดียวรอสุดท้าย
อ๋อโอเค อันนี้วีทตั้งเหมือนเดิม
ไปห้าสี่สามสองปล่อยจัดสามเลยจอนนี่จอนนี่มาช่วยกันเร็วๆระดม
เท่าไหร่
จอนนี่เดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง
หื
หนึ่งถึงนับหนึ่งสองสามค่อยเอาเข้าไปจุดก่อนเดี๋ยวจะบอกหนึ่งสองไป
อุ้ยกี่อันอะสี่อันเหรอทุกคน
สองได้แค่นั้นมันไม่ทันมาเดี๋ยวพ่อ
อะอะไรนะทะยานฟ้าสองเสียง
อ๋อ
อะไร เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้แล้วเห็นปะ
จะเหลือสองเสียง
เออ
ไปเจ้านี่
อ่ะ สอง
ห้าฮับนับ
อ่ะ ทุกคนเราจะปิด
สอง ไป
ตอนนี้ถอย
ห้าสี่สามสอง
หมด โอเคสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นคลิปวีดอะไรต่างๆ นานาไปเพราะว่าเราเราเราไม่ค่อยเล่นเลยอันเนี้ยเพราะว่า เพราะว่ามันลุ้นแต่ละอันแล้วเราไม่รู้ว่าทิศทางมันจะไปทางไหนบ้างอะไรยังไงอ่ะอย่าลืมไปติดตามคลิปออกพรรษาเราแบบว่าคือเยอะจริง ๆ ไปตามดูได้ในช่องของเราเลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วจ้ะอ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจอนนี่บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆเยอะๆ